โดยปกติโปรแกรม Microsoft Excel 2007 จะมี sheet ด้วยกัน 3 sheet คือ sheet 1 sheet 2 และ sheet 3 หากต้องการทำการเพิ่ม sheet สามารถทำได้โดย เลื่อนเมาส์มายังชื่อ sheet คลิกเมาส์ขวา คลิกเลือก แทรก เลือกแผ่นงาน คลิกปุ่มตกลง จะเห็นว่าเราจะได้ชีต 4 หากต้องการทำการเพิ่มอีกครั้งก็สามารถทำได้โดยคลิกเมาส์ขวาที่ชื่อชีต เลือกที่แทรก เลือกแผ่นงาน คลิกปุ่มตกลง เท่านี้เราก็สามารถที่จะทำการแทรกชีตได้แล้วครับ หากต้องการทำการลบ sheet สามารถทำได้โดย เลื่อนเมาส์ไปยังชื่อชีตที่ต้องการทำการลบ คลิกเมาส์ขวา คลิกเลือกคำสั่งลบ จะเห็นว่าชีตที่ได้ทำการลบได้หายไปยังแถบ sheet เป็นที่เรียบร้อย ดูอีกครั้ง คลิกเมาส์ขวาที่ชีตที่ต้องการลบ เลือกคำสั่งลบ อย่างเท่านี้เราก็สามารถทำการลบชีตได้แล้วครับ เนื้อหาต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อชีต ย้ายและคัดลอกชีตครับ